นางคลอดลูกแล้วนะคะ เพิ่งจะคลอดได้2ตัว เวลาผ่านไป1ชั่วโมงแล้วค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สีสว่างนะคะ แต่ว่า ลูกออกมาสีดำ นางเป็นพันธุ์ไทยหลังอานขนกำมะหยี่นะคะ ไหนดูลูกน้อยสิลูก ตัวผู้ นี่เพิ่งคลอดเมื่อกี้นะคะ ตัวผู้เด็กหลังอาน ตัวนี้อานสอนเลยค่ะ นางห่วงลูก กินนมเก่งแล้วนะคะ เขาคลอดออกมาก็สามารถกินนมเองได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ตัวผู้เหมือนกัน เขาจะเลียลูกนะคะ มากินนมลูก เอาลูกมากินนม เขาจะเชื่องกับเจ้าของนะคะ คนอื่นจะเข้าใกล้ไม่ได้ หนูกำลังเบ่งอีกใช่ไหม น่าจะเหลืออีกหลายตัวอยู่นะคะ ไหน แม่คำดูดิ ลูกยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย ยังมีเด็กๆอยู่ในท้องอีกอยู่นะคะ ดิ้น <laughs> ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ยังมีอีก เดี๋ยวคลอดแล้วก็สบายนะลูกนะ กินนมไหมคะ เพิ่มพลังไหม ให้นางกินนมนะคะ เพื่อที่จะได้มีแรงเบ่งคลอดค่ะ ช่วงนี้ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำนะคะ ต้องเอาน้ำมา ให้เขาถึงที่เขาจะไม่ยอมลุกไปไหนนะคะ เพราะว่าเขาห่วงลูกน้อยเขา เอาอาหารเอานมมาให้ เมื่อกี้ก็เอาปิ้งไก่มาให้ค่ะ กินหมดแล้ว กินให้หมดลูก จะได้มีแรงเบ่งลูก นินจาอย่ามาใกล้ลูก พี่เขาหวง ไป เด็กๆน่าจะมีไม่ต่ำกว่า5ตัวนะคะ สู้ๆนะคะ เสียงลูกเขาดูดนมนะคะ จุ๊บจุ๊บ อาการนี้เขากำลังจะเบ่งอีกนะคะ ตัวที่สามกำลังจะออกมา เด็กสองตัวนี้เก่งมากค่ะ ออกมาไม่ถึงชั่วโมงก็กินนมเก่งแล้ว รอรอก่อน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่ค่ะ